เมื่อเธอมีโอกาสกลับมาแก้ไขเรื่องราวต่างๆในชีวิตอีกครั้ง เธอจะสามารถหลีกเลี่ยงเขาได้หรือไม่ ไปติดตามฟังกันค่ะ ซื่อจิ่น หวนรักประดับใจ ตอนที่หนึ่ง กลางคืน คุณหนู ยามสุยเจิ้งแล้วเจ้าค่ะ อาหมานสาวรับใช้เดินเข้ามาเปิดม่านสีฟ้า ดุจฟ้าหลังฝนที่ติดอยู่กับโครงเตียงออก พลางเอ่ยเรียกสตรีที่นอนตะแคงอยู่ด้านในด้วยเสียงเบา ช่วงนี้เป็นฤดูใบไม้ผลิตอนต้น ท้องฟ้าด้านนอกเพิ่งจะมืดสนิท แสงกลางคืนจางๆส่องมายังสตรี บวกกับแสงสว่างจากเทียนบนโต๊ะ ทำให้พอเห็นเค้าโครงของสตรีที่อยู่ด้านในลางๆ สตรีคนนี้มีคิ้วโก่งดุจคันศร มีจมูกเป็นคมสัน มีริมฝีปากสีอมชมพู มีผิวพรรณนวลขาวผ่องใส ถือว่าเป็นหญิงรูปงามคนหนึ่ง นางผู้นี้เป็นบุตรสาวลำดับที่สี่ในตระกูลเจียงแห่งจวนตงผิงปัว มีนามเพียงหนึ่งตัว อักษรชื่อว่า ซื่อ เมื่ออาหมานเห็นท่าทางของเจียงซื่อก็รู้สึกโมโหแทนคุณหนูของตน คุณชายสามแห่งจวนอันกัวกงคงตาบอดสินะ รูปร่างอย่างคุณหนู หากให้เข้าไปเป็นเหนียงเหนียงในวังหลวงก็ยังได้ แต่เขากลับไม่ให้ความสำคัญกับงานมงคลสมรสในครั้งนี้เลยสักนิด หรือเขารู้สึกว่าคุณหนูไม่คู่ควรกับตน ความโกรธของอาหมานได้ก่อขึ้นหลังงานประพันธ์กลอนเมื่อช่วงฤดูใบไม้ผลิที่ผ่านมา งานนี้ถูกจัดขึ้นโดยเหล่าคุณชายตระกูลใหญ่ที่มีชื่อเสียงของเมืองหลวงที่มารวมตัวร่วมสนุกสังสรรค์ ร่ำสุรา ประพันธ์บทกลอนด้วยกัน เมื่อฤทธิ์สุราเริ่มออก มีคนหนึ่งเริ่มหยอกล้อคุณชายสามจี้ฉงอี้แห่งจวนอันกัวกง ด้วยคำพูดที่ว่าอิจฉาคุณชายที่กำลังจะได้แต่งงานกับหญิงรูปงามขึ้นชื่อลือนามของเมืองหลวง ใครเล่าจะคิด จี้ชงอี้กลับเอ่ยวาจาดูถูกตัวเองด้วยความมึนเมา รูปลักษณ์หน้าตาเป็นเช่นไรนั้น ก็เป็นเพียงแค่เปลือกนอก เป็นสตรีควรให้ความสำคัญกับกิริยา ความสุภาพและความอ่อนโยนมากกว่า เดิมทีนี่เป็นเพียงวาจาที่ลั่นออกจากปากของคนมึนเมา ยามส่างเมาก็คงหายไปตามกาลเวลา แต่แล้วใครก็คิดไม่ถึงว่าประโยคนี้ได้แพร่งพรายออกไปสู่ภายนอก จนคุณหนูสี่แห่งตระกูลเจียง ได้กลายเป็นตัวตลกที่ถูกพูดถึงบนโต๊ะอาหารในทันใด จวนตงผิงปัวเป็นตระกูลที่มีฐานะไม่มั่นคงมาแต่ไหนแต่ไร สามารถสืบทอดยศถาบรรดาศักดิ์ได้เพียงสามรุ่นเท่านั้น และตงผิงปัวผู้เป็นบิดาของเจียงซื่อก็คือรุ่นที่สาม นั่นทำให้พี่ชายของเจียงซื่อก็ไม่สามารถรับตำแหน่งซื่อจื่อได้ นั่นหมายความว่าหากตงผิงปัวดับสูญจวนตงผิงปัวจะถูกตัดออกจากรายชื่อตระกูลชั้นสูงกลายมาเป็นตระกูลสามัญโดยปริยาย แต่สตรีที่มีพื้นฐานตระกูลเช่นนี้กลับมีหมายมั่นกับจวนอันกัวกงซึ่งโชคชะตานี้จะเป็นอย่างไรยังไม่ทันได้พูดถึงก็กลายเป็นเหตุผลมากพอที่ทำให้หลายๆคนรู้สึกไม่ถูกชะตากับเจียงซื่อผู้ที่ได้ออกเรือนกับคนที่มีฐานะสูงกว่าแล้ว จี้ฉงอี้คุณชายสามแห่งจวนอันกัวกงกล่าวว่ารูปลักษณ์ของสตรีนั้นไม่สำคัญสิ่งที่เขาสนใจคือนิสัยใจคอซึ่งก็ตีความหมายได้ว่าเขารังเกียจรังงอนไม่พอใจนิสัยใจคอของคุณหนูสี่นั่นเอง ไม่ว่าจี้ฉงอี้จะเอ่ยประโยคนี้ด้วยความตั้งใจหรือไม่แต่เพราะประโยคนี้ที่กล่าวออกไปก็ทำให้เจียงซื่อต้องอับอายขายหน้าเป็นอย่างมากยามออกไปร่วมสังสรรค์งานเลี้ยงของเหล่าคุณหนูชนชั้นสูงก็มักมีเสียงซุบซิบนินทาอยู่ในงานเต็มไปหมด เจียงซื่อเป็นคนเก็บอารมณ์เก่งแต่พอกลับมาถึงจวนนางก็ล้มป่วยไปเกือบครึ่งเดือน เจียงซื่อที่พักผ่อนอยู่บนเตียงลืมตาขึ้นในทันใด ดวงตาของนางโค้งเรียวสวยงามยิ่งหางตากระดกขึ้นเล็กน้อยช่างดูงดงามจนไม่อาจใช้คำพูดบรรยายได้ ดวงตาอันสวยงามคู่นั้นกำลังสบตากับอมานจากนั้นนางก็เผยรอยยิ้มจางๆออกมาพลางเอ่ยขึ้น ทำไมถึงทำท่าเหมือนจะกลืนกินคนเช่นนี้ พอนึกถึงคนมีตาหามีแววไม่บ่าวก็รู้สึกโมโหแทนคุณหนูเจ้าค่ะ รอยยิ้มของเจียงซื่อหายไปอย่างรวดเร็วจากนั้นตอบกลับเสียงเรียบ เขาคนนั้นไม่เคยพบหน้าข้ามาก่อนจะบอกว่ามีตาหามีแววไม่ก็คงไม่ได้ คุณหนูยังจะช่วยเขาพูดอยู่อีกหรือเจ้าคะ ผ่านไปแค่ครึ่งเดือนคุณหนูผอมลงมากอาหมานรู้สึกทั้งสงสารและไม่พอใจ ครึ่งเดือนก่อนคุณหนูไปร่วมงานเลี้ยงชมบุปผาที่จวนหยงซังปัวกลับมาก็ร้องไห้ไปยกใหญ่แม้กระทั่งหยกปี่เสียที่นางชอบที่สุดก็ยังถูกโยนทิ้งจนแตกเป็นชิ้นๆหากพูดถึงคุณชายสามแห่งจวนอันกัวกงก็ยิ่งโมโหเกลียดเข้าไส้แต่ตอนนี้คุณหนูก็ไม่เป็นเช่นนั้นแล้วมันเพราะเหตุใดกันนะ ข้าไม่ได้ช่วยเขาพูดอะไรซะหน่อยนั่นมันแค่คำพูดของคนมึนเมา เจียงซื่อหันไปมองสาวใช้อีกคนอาเฉียวที่ยืนอยู่อีกด้านหนึ่งของฉากกั้นพลางออกคำสั่ง อาเฉียวไปหยิบชุดทั้งสองชุดที่ข้าให้เจ้าทำมาหน่อย ไม่นานอาเฉียวก็หยิบเสื้อผ้าสองชุดนั้นกลับมายื่นให้กับอาหมานหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวนางนำไปสวมให้กับเจียงซื่อ อาหมานสวมชุดไปเอ่ยไป คำพูดมึนเมาเพียงหนึ่งประโยคมันทำให้คุณหนูกลายเป็นตัวตลกในสายตาของคนอื่นนะเจ้าคะ เจียงซื่อเก็บความเยือกเย็นด้วยการหลับตาลงแล้วกล่าวออกเสียงเบา นี่ยังไม่เท่าไหร่ โชคชะตาร้ายๆในชีวิตของนางได้เริ่มต้นขึ้นจากการถูกจับคู่กับผู้ที่มีฐานะไม่เหมาะสมนี่แหละ เมื่อนึกย้อนไปในตอนต้นด้วยความเป็นเด็กนางรู้สึกมีความภาคภูมิใจที่จะได้มั่นหมายกับคุณชายแห่งจวนอันกัวกง แต่ใครจะรู้ว่าจี้ฉงอี้คุณชายสามท่านนั้นมีหญิงอยู่ในใจแล้ว คนที่อยู่ในใจของจี้ฉงอี้เป็นหญิงที่เกิดในครอบครัวธรรมดานางเริ่มรู้เรื่องนี้หลังจากที่ได้แต่งเข้าจวนไปแล้วโดยโชคชะตาที่พาให้หญิงธรรมดาคนนั้นมีโอกาสได้ช่วยเหลือจี้ชงอี้ที่ประสบอุบัติเหตุเมื่อตอนไปเที่ยวเล่นด้านนอกซึ่งกว่าที่คนในจวนอันกัวกงจะหาตัวพบจี้ชงอี้ก็ได้พักรักษาตัวอยู่ที่เรือนของหญิงคนนั้นเป็นเวลาหลายวันจนกระทั่งทั้งคู่เริ่มเกิดความรู้สึกดีๆต่อกันและหลังจากนั้นทั้งคู่ก็มีปฏิสัมพันธ์กันเรื่อยมา และในขณะที่นางใฝ่ฝันและภาคภูมิใจกับงานสมรสในครั้งนี้เป็นอย่างมากจี้ฉงอี้กลับยื่นคำขอปฏิเสธการแต่งงานกับผู้หลักผู้ใหญ่ถึงหลายครั้งเพื่อที่จะได้อยู่กับนางในใจของเขา แต่งานสมรสใกล้เข้ามาเต็มทีอันกัวกงย่อมไม่ยอมให้จี้ฉงอี้ทำเช่นนั้นอย่างแน่นอน ที่สำคัญคนที่เขาอยากแต่งงานด้วยเป็นแค่หญิงสาวในครอบครัวธรรมดามีฐานะต่ำกว่าตระกูลเจียงซะอีกการต่อต้านและความไม่พอใจของจี้ฉงอี้ก็ย่อมไม่ถูกแพร่งพรายออกไป เมื่อเจียงซื่อนึกถึงคำพูดภายในใจที่จี้ฉงอี้โพล่งออกมาหลังเมาสุรา นางรู้สึกว่าตอนนั้นนางเป็นคนโง่สิ้นดี หลังจากโมโหก็ยังอดใจไม่ไหวที่จะหาเหตุผลแก้ต่างให้กับเขา คิดว่าเขาไม่เหมือนบุรุษทั่วไปที่ให้ความสำคัญแต่กับรูปลักษณ์ภายนอกของหญิงสาว และเขาก็เพียงแค่กล่าวในสิ่งที่ควรจะเป็นเท่านั้น ก็ช่างสิ่งที่ควรจะเป็นนั่นปะไรค่ำคืนนี้เป็นวันที่สิบห้าเดือนสี่จิ่งหมิงปีสิบแปดคุณชายตระกูลชนชั้นสูงได้เลือกจบชีวิตกับหญิงในใจด้วยกันที่ทะเลสาบมั่วโยในภายหลังจี้ฉงอี้ถูกช่วยไว้ได้แต่หญิงในใจของเขาร่วงโรยราไม่อาจหวนกลับมา เพื่อไม่ให้เรื่องนี้แพร่งพรายออกไปงานสมรสที่กำหนดเป็นช่วงต้นฤดูหนาวจึงต้องเลื่อนเข้ามาเร็วขึ้นถึงหลายเดือน แล้วนางที่แต่งเข้าไปด้วยความปิติจนกระทั่งจี้ฉงอี้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุซึ่งเป็นเวลาเกือบหนึ่งปีที่บุรุษผู้มีหญิงในใจอยู่แล้วไม่เคยแตะต้องตัวนางเลยสักครั้ง ภายหลังจากนั้นก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นอีกต่างๆมากมาย จนถึงวันที่นางตายจากอย่างน่าเวทนา และฟื้นขึ้นอีกครั้งในปีที่นางอายุสิบห้า พูดได้เลยว่าความโชคร้ายต่างๆนานาที่นางผ่านพบ เริ่มขึ้นนับจากวันที่ได้แต่งงานกับจี้ฉงอี้ และในวันนี้นางได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง สิ่งที่จะต้องจัดการโดยด่วนที่สุดก็คืองานสมรสในครั้งนี้ เริ่มจากการตัดขาดความสัมพันธ์กับคุณชายจี้ผู้ต่างจากชายทั่วไป กับจวนอันกัวกงที่สูงส่งแทบเอื้อมไม่ถึง แม้ตายจากไปก็ขอไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกันอีก เพียงครู่เดียวเจียงซื่อสวมชุดเรียบร้อย จึงหันไปเอ่ยกับอาหมาน ไปกันเถอะอาหมาน อาหมานหยิบถุงผ้าบนเก้าอี้ขึ้นมา อาเฉียวลังเลไปครู่หนึ่งจึงขวางเจียงซื่อและเอ่ย คุณหนู ดึกขนาดนี้แล้ว คุณหนูจะออกไปจริงๆหรือเจ้าคะ ประตูสองลงกุญแจแล้วนะเจ้าคะ ไม่เป็นไร ข้าเตรียมการไว้หมดแล้ว อาเฉียว เจ้าอยู่เฝ้าเรือนให้ดีก็พอ เจียงซื่อกล่าวด้วยความมุ่งมั่น หากเป็นไปได้ นางก็ไม่ได้อยากออกไปเสี่ยงในเวลากลางคืนเช่นนี้ แต่ในจวนแห่งนี้ นอกจากสาวรับใช้สองคนนี้แล้ว ก็หามีคนที่นางไว้ใจได้อีกไม่ อาเฉียวเห็นดังนั้นก็พยักหน้ารับปากงึกๆ เอ่ยด้วยความเป็นห่วง คุณหนูวางใจได้เจ้าค่ะ จากนั้นก็หลีกทางให้ เจียงซื่อพาอาหมานย่องออกจากเรือนไหถัง ทะลุผ่านประตูแล้วประตูเล่า โดยมีต้นไม้และดอกไม้ตามสวนเป็นตัวช่วยกำบังจนมาถึงประตูสอง คุณหนู อาหมานมองดูประตูที่ปิดสนิท พลางเอ่ยเรียกเสียงเบา เชิงอัดที่หนึ่ง ยามสุยเจิ้ง หมายถึงเวลาสองทุ่มตรง เชิงอัดที่สอง ปัว หนึ่งในบรรดาศักดิ์ห้าขั้นรองจากอ๋อง ที่ฮ่องเต้พระราชทานให้เชื้อพระวงศ์และข้าราชสำนักชั้นสูง เรียงตามลำดับจากขั้นสูงสุดได้แก่ กง โห ปัว จื่อ และหนาน เชิงอัดที่สาม กัวกง ตำแหน่งบรรดาศักดิ์สูงสุดของชั้นกง ขั้นหนึ่ง ชั้นรอง และเป็นตำแหน่งสูงที่สุดที่ขุนนางจะได้รับพระราชทานจากจักรพรรดิ เชิงอัดที่สี่ ปี่เซียะ เป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อของชาวจีนมาตั้งแต่สมัยโบราณ ถือเป็นวัตถุมงคลประเภทหนึ่ง ซึ่งสื่อความหมายในเชิงความกล้า การต่อสู้เพื่อให้ได้มาซึ่งชัยชนะ ตอนที่สอง ต่างจากที่ได้ยิน ท้องฟ้ามืดสนิท ภายใต้แสงที่สาดส่องมายังประตูสีเขียวแกะสลักลายบุปผา ชวนให้บรรยากาศยิ่งดูเงียบสงัด เจียงซื่อพยักหน้าให้อาหมานพลางเอ่ยเสียงเบา ไปสิ อมานหยิบกุญแจหนึ่งดอกออกมาจากเหอเปาตรงเอว จากนั้นเดินเข้าไปไขกุญแจอย่างเบามือ แม่กุญแจถูกไขออก แกรกตามการหมุนของลูกกุญแจ กุญแจที่อยู่ในมือของอมานเปียกชุ่มด้วยเหงื่อ นางรู้สึกโล่งอกและใจเต้นแรงดุจฟ้าผ่าไปพร้อมกัน เจียงซื่อเห็นท่าทีนั้นก็หลุดหัวเราะออกมาเบาๆ เมื่อไม่นานที่ผ่านมานางสั่งให้อมานไปดื่มสุรากับสาวใช้ที่เฝ้าประตูสอง รอให้สาวใช้ดื่มจนเมา แล้วใช้โอกาสนั้นหยิบกุญแจออกมาพิมพ์ลายกุญแจด้วยสบู่ จากนั้นนำลายนี้ไปทำกุญแจดอกใหม่ กุญแจดอกใหม่ที่ทำขึ้นจะไขออกหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับดวงแล้วล่ะ แต่แล้วก็มีหนึ่งดอกในห้าดอกที่สามารถไขออกจนได้ อมานผลักประตูออกช้าๆ พลันตาลุกวาว คุณหนู ในเวลานั้นพลันได้ยินเสียงก๊อกแก๊กดังขึ้น เสียงนั้นดังฟังชัดมากเป็นพิเศษเมื่ออยู่ท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบสงัด เจ้านายกับสาวใช้สบตาพากันหันไปมองสิ่งที่ทำให้ทั้งคู่หวาดกลัว เจียงซื่อมีปฏิกิริยาไวกว่า นางดึงอมานแล้วนั่งลงอย่างรวดเร็ว จากนั้นก็เห็นสาวใช้ที่เฝ้าประตูเดินออกมา ขยี้ตาและเดินไปทางไปห้องสุขาปลดทุกข์ นางไม่ได้มองมาทางนี้เลยสักนิด เจียงซื่อจึงย่องออกไปแล้วตามด้วยอมาน จากนั้นก็ปิดประตูลงอย่างเบามือ เมื่อเหตุการณ์อันน่าตกใจผ่านไป อมานยิ้มออกมาอย่างดีใจ เกือบไปแล้วเจ้าค่ะ เจียงซื่อเตรียมใจรับทุกอย่างไว้เรียบร้อย พลางเอ่ยนิ่งๆ อย่ามัวเสียเวลาอีกเลย รีบไปกันเถอะ เจ้านายกับสาวใช้เดินเลียบไปตามกำแพง ทั้งคู่ใช้เวลาแล้วกว่าหนึ่งก้านชา แล้วเจียงซื่อก็หยุดเดิน อาหมานมองดูรอบๆอย่างมึนงง คุณหนู เราจะออกไปอย่างไรดีเจ้าคะ นางหาวิธีทำกุญแจประตูสองได้ แต่ประตูใหญ่มันไม่ง่าย นางไม่มีเหตุผลใดที่จะให้สาวใช้คนสนิทไปชวนพ่อบ้านเฝ้าประตูดื่มสุราด้วยกัน ตามเข้ามา เจียงซื่อเดินอ้อมไปยังพุ่มไม้พุ่มหนึ่ง แล้วก้มลงปัดต้นไม้ใบหญ้าออก แล้วก็ได้เห็นช่องช่องหนึ่ง อมานตกใจตาโตในทันใด คุณหนู ช่องนี้มาได้อย่างไรกันเจ้าคะ เจียงซื่อไม่ได้ตอบคำถาม แต่นางมุดผ่านช่องนั้นออกไป จากนั้นนางเหม่อมองท้องฟ้ายามค่ำคืน ท่ามกลางลมพัดอยู่ครู่หนึ่ง ตอนนั้นในสายตาของนาง เจียงจั้นผู้เป็นพี่ชายของนางเป็นคนไม่เอาไหน จึงไม่ค่อยใส่ใจมากเท่าไหร่ มีอยู่ครั้งหนึ่ง นางบังเอิญเห็นเขาคลานออกจากช่องนี้ นางเดาออกเลยว่าเขาแอบออกไปเที่ยวมาแน่ๆ ตอนนั้นนางเพียงยิ้มเยาะและยิ่งรู้สึกดูถูกพี่ชายมากกว่าเดิม นางไม่มีแม้แต่กระจิตกระใจไปฟ้องพ่อบ้านให้เอาอะไรมาปิดช่องนี้ สำหรับนางแล้วพี่ชายคนนี้ไม่ได้ต่างจากโคลนที่เกาะกำแพงไม่อยู่ เขาไร้ความสามารถเสียจนแทบไม่มีความจำเป็นจะต้องให้ความช่วยเหลือใดๆ มิสู้หลีกให้ห่างแล้วอยู่อย่างสงบยังจะดีเสียกว่า แต่แล้วเจียงจั่นก็มาสิ้นชีวิต เมื่อช่วงฤดูใบไม้ร่วงในปีหลังจากนางออกเรือนไป พอดีได้ยินข่าวร้ายนั่นก็ทำให้รู้ว่านางเองก็เสียใจกับเรื่องนี้ไม่น้อย พี่ชายที่ซื้อขนมดอกบัวกุหลาบจากตลาดกลับมาให้นาง โดยไม่หวั่นกลัวว่าจะถูกท่านพ่อใช้ไม้แส้ฟาดคนนั้นไม่มีอีกต่อไปแล้ว คุณหนู อาหมานที่เพิ่งออกมาจากช่องเห็นเจียงซื่อเม่อลอยจึงขานเบาๆ เจียงซื่อดึงสติกลับมาพลางยิ้มให้กับตัวเอง ในตอนนั้นนางช่างเหมือนคนตาบอด พี่ชายลูกพี่ลูกน้องที่อยู่เรือนของท่านอารอง ถึงจะมีความสามารถโดดเด่นแค่ไหน ก็ไม่มีทางซื้อขนมดอกบัวกุหลาบให้นาง ส่วนพี่ชายของตนแม้จะแย่สักแค่ไหน แต่เขาก็ยังรักและเอ็นดูนางด้วยความจริงใจ ไปกันเถอะ เจียงซื่อสงบจิตใจ คำนวณเวลาอยู่แวบหนึ่ง ก็พาอาหมานตรงไปยังทะเลสาบมั่วโย โชคดีที่ทางการยกเลิกคำสั่งห้ามออกนอกสถานที่ในเวลากลางคืนแล้ว และทะเลสาบมั่วโยก็บังเอิญอยู่ทิศตะวันตกของเมือง ซึ่งเป็นทิศเดียวกันกับจวนตงผิงปัว มันสร้างความสะดวกให้กับเจียงซื่อเป็นอย่างมาก เจ้านายกับสาวใช้สองคนย่ำเท้าไปยังที่หมายอย่างรวดเร็ว ภายใต้แสงจันทร์ที่ให้แสงสว่าง ทำให้พอเห็นเงาของคนสองคนอยู่ตรงริมทะเลสาบเป็นลางๆ ในตอนนั้นอาหมานตะลึงตกใจมาก พลางเอ่ยเสียงเบา คุณหนู มีคนจริงๆด้วยเจ้าค่ะ เจียงซื่อชี้ไปยังที่แผ่นหินแผ่นหนึ่งที่สลักไว้ว่าทะเลสาบมั่วโยด้วยใบหน้าอันไร้สีหน้าใดๆ หินแผ่นนั้นสูงครึ่งฟุตกว่า ใหญ่พอให้คนคนหนึ่งหลบด้านหลังแผ่นหินนั้นได้สบาย อาหมานเข้าใจทันทีจึงตามเจียงซื่อไปหลบตรงนั้นด้วยกัน เจียงซื่อจับแผ่นหินเอาไว้ ไออุ่นจากแผ่นหินซึมเข้าสู่ฝ่ามือ คงเป็นความร้อนจากแสงแดดเมื่อตอนกลางวันที่ยังไม่ระเหยหายไป พลันมีเสียงร้องไห้ดังมาจากริมทะเลสาบ เจียงซื่ออดไม่ได้ที่จะมองดู ภายใต้แสงจันทร์ทำให้เห็นเรือนร่างของคนสองคนอย่างชัดเจน เรือนร่างชายหนุ่มค่อนข้างผอม ตัวสูงกว่าหญิงสาวเกือบหนึ่งศีรษะ นั่นคือว่าที่สามีของเจียงซื่อ จี้ฉงอี้ เจียงซื่อเปลี่ยนจากมองใบหน้ารูปงามของจี้ฉงอี้ไปเป็นใบหน้าของหญิงสาวแทน นางมีความสงสัยมาตลอด สตรีที่ทำให้จี้ฉงอี้ประคบประหงมดุจบุปผา ส่งผลให้เขาไม่คิดแม้แต่จะแตะต้องตัวนางนั้นมีหน้าตาเป็นเช่นไร เมื่อตอนนางแต่งเข้าจวน สตรีคนนั้นได้ลาโลกไปแล้ว จนกระทั่งคืนนี้เป็นวันที่นางได้เห็นใบหน้าของนางอย่างแท้จริง นางเป็นหญิงร่างเล็ก มีดวงตาเรียวยาวดุจใบหลิว เป็นดวงตากลมโตหนึ่งคู่ แม้อยู่ภายใต้แสงจันทร์ที่ส่องสว่าง ก็ยังทำให้เห็นว่านางหาใช่คนผิวขาวไม่ เจียงซื่อพลันรู้สึกว่าวุ่นสับสน หากพูดตามความคิดภายในใจ หญิงคนนี้ถือว่ามีหน้าตาสะสวย แต่ยังห่างชั้นจากความเป็นหญิงรูปงามอยู่มากพอควร แล้วยิ่งรู้ว่านางเป็นแค่หญิงสาวธรรมดา ไม่เคยร่ำเรียนหนังสือมาก่อน ก็ยิ่ง แล้วเจียงซื่อก็หันมองจี้ฉงอี้แทน นางเห็นความเจ็บปวดและความวิตกกังวลที่แสดงอยู่บนใบหน้าของเขา ต้องยอมรับจริงๆว่าเขาพ่ายแพ้ให้กับรักแท้แล้วจริงๆ คุณชายอี้ ท่าน ท่านรีบกลับจวนเถิด นี่ก็ดึกมากแล้ว หากมีใครพบเข้าจะแย่นะเจ้าค่ะ หญิงสาวก้มหน้าเอ่ยด้วยความกล้ำกลืนฝืนทน จี้ฉงอี้ยื่นมือออกไปจับสองไหล่ของหญิงสาวเอาไว้ เอ่ยด้วยเสียงใสที่เต็มไปด้วยความรู้สึก ข้าไม่ไป เฉียวเหนียง เจ้าไม่รู้หรือว่าข้าจะแต่งงานเร็วๆนี้แล้ว ที่บ้านข้าเฝ้าข้าอย่างเข้มงวด หากข้ากลับไป ข้ากลัวว่าก่อนแต่งงานข้าจะไม่ได้เจอเจ้าอีก สายตาของเจียงซื่อพลันเปลี่ยนเป็นเย็นชา ที่แท้หญิงในใจของจี้ฉงอี้มีนามว่าเฉียวเหนียง ถึงว่าวันที่สองหลังจากที่พวกเขาแต่งงานกัน อาเฉียวเดินมาปรนนิบัติรับใช้นาง แล้วนางขานออกไปคำหนึ่งว่าอาเฉียว สายตาของจี้ฉงอี้หันขวับราวกับสายฟ้าแลบ จากนั้นสะบัดเสื้อและออกไปทันที ไม่อยู่รอแม้พิธียกน้ำชา ฮูหยินอันกัวกง ซึ่งก็คือแม่สามีของนาง ย่อมไม่ถือโทษลูกชายอยู่แล้ว กลับต่อว่านางไม่มีมารยาทเสียอย่างนั้น กว่าจะผ่านพ้นช่วงยกน้ำชาไปได้ ก็หาเรื่องนางอยู่พอสมควร เฉียวเหนียงยิ้มด้วยความเจ็บปวด แล้วถ้าไม่ไปตอนนี้ จะเป็นอย่างไรต่อล่ะเจ้าคะ คุณชายอี้ อย่างไรเสียท่านก็ต้องกลับอยู่ดี แค่ช้าหรือเร็วเท่านั้น แล้วมันแตกต่างกันตรงไหน ส่วนหลังจากนี้ ในเมื่อท่านแต่งงานแล้วก็ควรดีต่อภรรยาของท่าน ลืมข้าลงเสียเถิด ข้า ข้าเองก็จะลืมท่านด้วย จี้ฉงอี้เอามือปิดปากของเฉียวเหนียงทันที พลางเอ่ยห้าม ข้าไม่อนุญาต คุณชายอี้ เสี่ยวเหนียงหันหน้าไปอีกทาง แล้วน้ำตาก็ไหลออกมา เจียงซื่อมองดูนิ่งๆจนเริ่มเกิดความตื่นเต้นขึ้นมา ดูจากสถานการณ์แล้ว ทั้งคู่ใกล้จะจบชีวิตด้วยกันแล้วสินะ หวังเพียงว่าต่อจากนี้ทุกอย่างจะราบรื่น เฉียวเหนียง พวกเราหนีกันเถอะ อารมณ์จี้ฉงอี้เริ่มพลุกพล่าน พลางจับมือของเฉียวเหนียงเตรียมเดินไป เฉียวเหนียงส่ายหน้า คุณชายอี้ ท่านใจเย็นก่อน การหนีไปเช่นนี้ไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหานะเจ้าคะ จี้ฉงอี้หันกลับมาจุมพิตคนตรงหน้าในทันใด อาหมานสูดหายใจลึกด้วยความโกรธ พลางดึงเจียงซื่ออย่างแรง เจียงซื่อกลับนิ่งไร้ปฏิกิริยากำลังคิดถึงสิ่งที่จะทำตอนที่ทั้งสองคนฆ่าตัวตาย ทั้งสองคนจุมพิตกันอย่างดูดดื่มจนไม่มีเสียงพูดคุย มีแต่เสียงหายใจที่เร็วขึ้นเรื่อยๆ จนทั้งสองเดินถอยหลังทีละก้าวทีละก้าวอย่างไม่รู้ตัว แล้วเสียงจ๋อมก็ดังขึ้นตาม เจียงซื่อถึงกับอึ้งจนพูดไม่ออก อ้าว ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นา เชิงอรรถที่หนึ่ง เหอเปา หมายถึงถุงผ้าขนาดเล็ก มีหูรูดรูปทรงคล้ายดอกบัว ปักลวดลายงดงามสำหรับใส่เงินหรือสิ่งของชิ้นเล็กๆ ถือเป็นเครื่องประดับชิ้นหนึ่ง อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่าน และกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดตอนต่อๆไปนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับฟังสวัสดีค่ะ